สนับสนุนโดยหนึ่งเดียวตอบทุกความต้องการตลอดวัน Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York ลุ้นมีประกบแดนลงภาพยนตร์ อาเดอะสตาร์ยันไม่เคยคบเมบันทิตา โบวี่เปิดใจเตสตวัตแค่คนร่วมงาน พบกันช่วงหน้าใน Hi N
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซาร่านุสราแบตเลอร์ค่ะ
ชีรีสิมานนท์ค่ะ
และดิฉันออนันนินพิรชากจรพัฒน์ค่ะ
เห็นหน้าพวกเราสามสาวแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องมาอัปเดตข่าวคราวของเหล่าคนบันเทิงให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ในรายการ
Hi N ค่ะ เริ่มต้นที่ดิฉันค่ะคุณ วันนี้มีเรื่องผู้ชายมาเล่าสู่กันฟัง
งั้นรีบจัดมาเลยค่ะ
ปลื้มใจ
วันนี้ค่ะเป็นคิวของหนุ่มบีมกวี คือตอนนี้เนี่ยนะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่หนุ่มบีมเนี่ยเขากำลังแบบใช้แบบวิจารณญาณในการตัดสินใจ อย่างยิ่งเลย
ขนาดนั้น
ว่าจะอยู่ค่ายเก่าดีไหมหรือว่าจะมีอยู่ค่ายอื่นดี
ฮะ
เพราะแว่วๆว่าเนี่ยมีค่ายอื่นมาจีบจีบเยอะมากเลยนะ
โอ้โห
หนึ่ง
แต่ยังเวทน้ำหนักอยู่
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีค่ายของหนุ่มแดนวรเวทหรือเปล่า
ค่ะ
เออเผื่อเขาจะเอาไปทำแบบว่าออกเทปคู่กันอีกอะไรอย่างนี้
ค่ะ คือจะให้ฉันพูดเลยเหรอพูดเลยพูดเลยพูดเลยคำเดียวสั้นๆนะคะว่าไม่รู้
อืมบอกเลยนะ ว่า
อ่ะ
ไปถามพี่บีมกันเลยดีกว่าค่ะ ยังไงคะพี่
หมดสัญญากับทาง อาร์ เอส ด้วย ก็เลยหันมารับด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับ ก็อิสระมากขึ้น เรื่องต่อนี้อาจยังไม่มีครับ แต่ว่าคงเรื่องการร่วมงานเนี่ยคงมีเรื่อยๆอยู่แล้ว สัญญาใจอะไรประมาณอย่างนั้น นี่เหมือนกัน ก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไป เราสะดวกใจที่ทำงานด้วยไหม หนังเรื่องนี้จริงๆก็มีแดนด้วยครับ ก็มีดาราอีกหลายๆท่านเลยนะฮะ ก็หลายคนครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าในหนังจะได้เจอกันไหม ถ้าเกิดได้เจอก็คงจะ happy
งานนี้เรียกว่าเป็นการรวมตัวของห้าขุนพลดนตรีขั้นเทพอย่างออฟพงษ์พัฒน์ บิลลี่โอแกน ป้างนครินทร์ นูโว และโมเดิร์นด็อกไว้บนเวทีเดียวกัน เพื่อระเบิดความมันเกินร้อยในคอนเสิร์ต The Hero ที่จะมีขึ้นในกลางเดือนตุลาคมนี้ในรอยัลพารากอนฮอลล์ค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตในคราวนี้ The Heroes นะคะ ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวเอาบุคคลที่เป็น The Hero ของวงการเพลงไทยเขาเหล่านี้ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้น้องๆ สมัยนี้อยากเป็นนักร้องนักดนตรีกัน
งานนี้ก็พิเศษมากครับ เพราะว่าพวกเราก็รวมรุ่นกันนะครับ แล้วก็อยากชวนคนที่ว่ายังอยู่ในยุคของในสมัยก่อนก็มาสนุกกันทุกๆคนเตรียมเพลงกันเต็มที่
ก็ต้องย้ำด้วยนะคะว่าสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียว แล้วก็ไม่มีบันทึกการแสดงสดใดๆทั้งสิ้น รวมไปจนถึงคงไม่มีการเพิ่มรอบ มันก็เลยมีโอกาสแค่สองรอบนี้เท่านั้น
ข่าวของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยซาร่ามีข่าวของสาวโบวี่ที่กำลังถูกเมาว่าตอนนี้กิ๊กกักกับหนุ่มเตะสัตวาจะรักหรือจะเลิกนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันตอนนี้พักสักครู่กันค่ะ
ซาร่าซาร่าจริงหรือเปล่าที่สาวโบวี่จะเลิกกับไมค์แล้วอ่ะ
คือก่อนหน้านี้เขามีข่าวรักแล้วเลิกแล้วกลับมา return แล้วกลับมารักกันใหม่
อืม
แต่ตอนนี้ใดๆเขาเลิกกันแล้วใช่ไหมคะแล้วมีศตวรรษได้เป็นมือที่สามใช่ไหมซาร่า
แหมเรื่องนี้เนี่ยซาร่าก็ไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องที่สาวโบวี่กับหนุ่มเต๊ะศตวรรษเนี่ยเขาเล่นละครเรื่องเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องจริงก็เลยมีข่าวมาออกมาจากกองถ่ายค่ะว่าสองคนนี้เนี่ยแอบกิ๊กกักกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อุ๊บ
แรงมาก
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าจะมั่วหรือเปล่าเนี่ยเราไปถามจากปากสาวโบวี่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ขอใช้คำว่าแฟนละกันค่ะ กลับมาคุยกันใหม่ก็หลาย ๆ อย่างก็ดีขึ้น แต่ว่าบางปัญหาก็ยังต้องคุยกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ทราบว่าจีบหรือเปล่า แต่ว่าในความคิดโบ คือพี่เขาเหมือนแค่เป็น feel แบบแซวเล่น ๆ มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่เต้ก็เป็นพี่ชายค่ะ
ด้านหนุ่มอาเดอะสตาร์ที่แม้จะเคยมาโต้ความสัมพันธ์กับสาวเมบันทิตามาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่วายมีข่าวมาว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังกุ๊กกิ๊กกันอยู่ ส่วนสำหรับอดีตหวานใจอย่างสาวเป้ยปานวาดที่กำลังโสดสนิทอยู่นั้น งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมี return กันหรือเปล่าค่ะ
ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้คบก็ก็เป็นเพื่อนกันปกติ รู้จักกันตั้งแต่ประมาณปีใหม่ครับไปทำงานแล้วเจอกันอะไรเงี้ยคือพอดีแก๊งอากับแก๊งเมย์ก็เป็นเพื่อนกัน ไม่แน่ใจอันนี้ก็ก็ไม่ได้ถามเขาคือจริง ๆ แล้วตอนนี้อาไม่มีสเปคถ้าเกิดมันคลิกกันก็ใช่เลยไอ้ห่วงนะไม่เป็นห่วงเท่าที่เราทำได้ก็คือห่วงในฐานะเพื่อนก็แค่นั้นแต่ว่าถ้าเกิดคุยกันแล้วมันมีปัญหาต่อเป้ยเองตัวไอไม่ซีเรียสเพราะว่าเราเป็นผู้ชายยังไงก็แบบมันมันไม่นั้นอยู่แล้ว แต่ว่าตัวเป้ยเองคนจะมองเขาไม่ดีอะไรเงี้ย
ยิ่งโตเป็นสาวก็ยิ่งสวยค่ะสำหรับนางเอกสาวตาแบ๊วหญิงพลอยประพัฒน์จนหลายคนสงสัยว่าเธอแอบไปอัพหน้ามาใหม่หรือเปล่า ส่วนข่าวหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่มาขายขนมจีบก็เยอะไม่แพ้เช่นกันค่ะ
วันนี้ผม
มาจับได้ค่ะยังค่ะยังไม่ทำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์มันก็แอบเสีย self อยู่อะแต่ถ้าเกิดว่าหนูไปทำมันก็คงสวยกว่านี้ เวลาเข้าฉากด้วยกันมันก็จะแบบบ่อยมาก แล้วก็อยู่ด้วยกันบ่อยมากอะไรประมาณนี้มันก็สนิทกันมากกว่าค่ะเหมือนสนิทใจ
ที่จะพัฒนาไหมคะ
พี่ออฟเหรอคะไม่นะคะ พี่เขาเป็นพี่ชายอะค่ะหญิงก็คิดแบบเขาเป็นพี่ชายแล้วเขาก็คิดแบบหญิงเป็นน้องสาวคนนึงอะค่ะ
ถึงจะมีภาพหลุดกอเกี่ยวควงแขนกับหนุ่มแอนดรูสุภมรออกมาจ้าๆแต่สาวแก้มป่องจ้าจ๋าพิมานตาก็ยังคงปากแข็งยืนยันความสัมพันธ์แค่เพื่อน ส่วนข่าวลือที่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าตัวแอบทำตัวเป็นสาว party girl จะว่ายังไงดีล่ะคะ
โอ้ยไม่ใช่เลย จริง ๆ แต่ไปเที่ยวน้อยมากนะคะ ถ้าโอกาสพิเศษจริง ๆ หรือไม่ก็จะแบบปีหนึ่งเนี่ยนับครั้งได้เลยค่ะ สาวปาร์ตี้นี้แบบ ห่างไกลจากตัวจริงมากกับแอนดรูนี่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ จริงๆก็คือเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไปแล้วก็ไปงานด้วยกันมา แล้วก็เป็นแบบภาพพูดคุยกันนะคะ วันนี้ก็มาแอนดรู
มาถึงช่วงนี้ก็หมดเวลาของพวกเราทั้งสามสาวแล้วนะคะ แต่พรุ่งนี้เรากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงให้คุณผู้ชมได้รู้อย่างแน่นอนจ้ะ
ถูกต้องค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ ที่ไม่บอกต่อเนี่ยอู้ละอายใจมากๆเลยนะคะ
อะไรเอ่ย
กับการถ่ายรูปของคุณค่ะ กับป้ายทรงพระเจริญในอิริยาบถต่างๆ ในแบบที่คุณ create สร้างสรรค์เลยนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงหน้า Facebook ทรงพระเจริญกันเยอะๆด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะ
แล้ววันนี้ค่ะพิเศษอีกแล้วนะคะสำหรับแฟนรายการของเรารวมไปถึงแฟนคลับของหนุ่มคิมฮยอนจุน ดับเบิลยู เอช ห้า โอ วัน
ค่ะ
เพราะว่า พวกเราทั้ง สาม คนนะคะ มีบัตรงาน Korean Crossover Miso and Kim Hyun Jun in Thailand มาแจก สอง รางวัล รางวัลละ สอง ใบด้วยกัน งานนะคะจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ที่ Central World ชั้น แปด นั่นเอง ใครอยากได้ง่ายมาก
อืม
ๆ ค่ะพี่นุชชี่ทำยังไงคะ
เพียงแค่โทรเข้ามาตอบคำถามกับเราค่ะ ว่าคิมฮยอนจุนอยู่วงอะไร
อ
โทรเข้ามาได้ตามืเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้หลังจบรายการเลยนะ
ม
คะ
X X I forever
โอ้ยอย่าไปใบ้เขาเลย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
นะคะโทรเข้ามาตอบกันค่ะ ตอนนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากอินดี้เครื่องประดับจาก
ค่ะ
Beautiful
สำหรับวันนี้นะคะพวกเรา สาม คนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงกับพวกเราสามสาวได้ใหม่ในรายการ Hi N ค่ะสวัสดีค่ะ
Hi N ค่ะ